สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะนิกกี้นะคะยืนท้าทาย อันนิกกี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้เร็ว เก๊ เก๊มา มันไม่กลับแม่ มันไม่กลับ นั่นแน่มาหาเจ้าถิ่น นั่นแน่เจ้าถิ่นไม่อยู่บ้านเฮ้ย แกอยู่บ้านไหม ออกมาเดี๋ยวนี้ อย่าไปท้าทายเขา มานี่ เจ้าถิ่นไม่อยู่นะ FC นะคะนี่คือบ้านเจ้าถิ่นนะ ที่มีหมาอยู่5 ตัวนะคะ แต่ตอนนี้ไม่อยู่ นิกกี้จะเอาไงดี จะตัดสินใจเข้าไป หรือจะถอยกลับนะดูพี่นัทจะกลับรถนะ กลับไหมนิกกี้ มาเร็ว มาเดี๋ยวนี้กี้เร็วๆมา นิกกี้ อย่าเข้าบ้านเขา มันแน่ <laughs> เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่นะคะ เจมา ไม่ยอมกลับ เย้ผมเล็งเอาเล็งเล็ง อยู่ไหมอ่ะ เขาอยู่ไหมเนี่ย เขาอยู่ไหมอยู่เร็วเร็วเร็วเขามาเร็วเร็วเร็วเอาแน่ขอสักนิ้วหนึ่งมาแล้ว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 วิ่งด้วยความเร็วสูง โอ้ นะ เจ้าถิ่นไม่อยู่เจ้าถิ่นไม่อยู่ ถามที่นิกกี้ไปไหนนะคะ FC เนาะเข้านาไปไหน ไปไหน เขาไม่อยู่เนอะพากันมา3 ตัว 4 ตัวมาเนอะ FC เนาะ ไม่อยู่วะเขาไม่อยู่ อันนี้กี้ลงน้ำกันดีกว่า พี่กี้ มาลงน้ำกันดีกว่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหเลี้ยวจริงๆนะ FC เนาะ พานิกกี้ไปเล่นน้ำ โอ้โหถ้าพาไปตรงนั้นนะ เดี๋ยวพี่นัทนะคะจะเอานิกกี้นะครับเนาะ ใส่รถนะคะ พานิกกี้ไปเล่นน้ำดีไหมอ่ะ มันจะกระโดดไหมอ่ะ ฮะ ไปได้ อ๋อ โอ้เจ้าของนาอยู่ เจ้าของนาอยู่นิกกี้มาเนี่ย ของนาอยู่ เอานิกกี้ใส่รถไปเที่ยวกันไหมหนุนรถมารถมาหลบก่อน เขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้วมาเร็ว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  มาเร็ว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 มามานี่ นี่เร็ว โอ้โห คือคืนยามเย็นกันนะพี่ นู้นนะคะความสุขนะคะ ยามเย็นนะคะที่กกอกนะคะบรรยากาศเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ นิกกี้หายวับนะคะไปกับท้องนาแล้วนะคะ FC เนาะไม่รู้ไปไหนนะพี่นัทจะ ยืนดูพี่กี้นะ โน่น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 อยู่โน่น มาเร็วๆเดี๋ยวนี้เลย ไปไล่จับแมงปอนี่ FC เนาะ ไปไล่จับแมงปอนู่นนู่นนู่นมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันไล่จับแมงปอนะไปลุยข้าวเขามาเดี๋ยวนี้ เร็วๆนี่ต้องฝึกนะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะล่อนิกกี้ลงน้ำนะ ไปนะ พี่นัทจะล่อนิกกี้ลงน้ำ ไป เดี๋ยวหาไม้ก่อนนะ FC เนาะ เก๊ นี่ เอานิกกี้ลงน้ำ เก๊เนี่ย เล่นน้ำไหม นี่นะกี้ดูนะ โอ้ เร็ว ดูสิน้ำเยอะๆกี้จะกล้าลงไหม FC เนาะ โอ้ โหกล้าไม่กล้า รอบนี้จะลงไม่ลง นะรอบนี้จะมีลงไหม ดูสิกี้จะลงน้ำไหม
ไม่ลงเมื่อกี้ไม่ลง
โอ้ ลงไหมปกติกี้ลงน้ำนะ น้ำเยอะไง ลงดีไม่ลงดีเอาไงดี เอาไงดีอันนี้ลงไปแล้ว
เป็นไรเก๋
ท่านเหลือไหมเมื่อกี้ไม่ลงน้ำ
เมื่อกี้ไม่ลงหรอก
เอ้ยกี้ไม่ลงน้ำได้ไง ลงไปแล้ว เหลือเหรอกี้ไม่ลงน้ำ
ลงไปแช่ครึ่งตัวเลย
โอ้โห
อ้าว
ถอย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 
ตกใจ
ลงลงนั่นไงกี้ไม่ลงน้ำได้ยังไง
โอ้ว่ายน้ำเก่งมากเมื่อกี้
ไปแล้ว กี้ว่ายน้ำเป็นนี่
ไอ้เก๋ว่ายน้ำไม่ได้เหรอ
โอ้อ่างกระชุชี่นะคะเป๋ลงน้ำไม่ได้
โอ้ขาเขาอันนี้เนาะ
ขาก็มีสามขา
เมื่อกี้
ลงไปแล้ว
ให้เขาขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นมาเองชอบเล่นน้ำ
ไอ้กระล่ำก็ลงได้ไหมกระล่ำนะ
นี่ก็ล่ำลงได้ไหม
ล่ำไม่ลง
นี่ดูลีลาการว่ายน้ำของหนุ่มนิกกี้ก่อนนะแอบซุ่ม กี้เป็นไง
โอ้ว่ายน้ำโชย
โอ้โหว่ายน้ำโชว์อ่างจากุซี่นะคะของนิกกี้เนาะ แอบ ต้องหาอะไร ล่อนิกกี้
ขึ้นมาแล้ว
ยังกำลังหาของอยู่ นี่นั่น ยังไม่ขึ้นง่ายๆหรอกถ้าลงแล้ว
นิกกี้บอกเย็นจัง
นี่แหละอ่างจากุซี่นิกกี้ละ
เย็นสบาย โอ้ยไปไปมา
ฟินด้วย
ลอยไปลอยมานะ เย็นไหมนิกกี้
ลอยคอ เย็นเย็นเย็น ฟินไหมครับ นี่ แน่แน่น้ำเข้าปาก แน่
มาขึ้นมาได้แล้ว
โอ้เธอแช่เป็นชั่วโมงนะ
โอ้
นี่
ฝั่งนู้นทำอะไรเนาะกุ๊บกับกุ๊บกับอยู่
หาทางลง
<laughs>
หาทางลง ว้ายโอ้ยน้ำมันลึกปกติน้ำมันตื้นกว่านี้
นี่เขาขึ้นมาแล้ว
มากี้มาขึ้นมาไม่ขึ้น
มา ไปนี่กีบปะ
กี้ไปแล้วเร็ว ไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้ว ได้ขึ้นได้ทุกทางหาแล้ว โอ้โห วันนี้ลงแค่นี้พอ ทุกทีลงเยอะฝันนี้วันนี้ไม่ไหว น้ำเยอะ บ่ไปเด้อนาเขาเน่ะเด้อ เฮ้ย คลิปนี้ก็จบกับบรรยากาศนะคะ ท้องนาครับยามเย็น สวัสดีครับ FC ทุกท่านขอบคุณนะครับตะวันจะตกดินแล้วครับ